ลูกหมู นี่คุณมาที่นี่ได้ยังไงอ่ะ
นี่ปีเตอร์ถามไม่ได้ยินหรือไงแกมาที่นี่ได้ยังไง
ฉันเนี่ยแหละค่ะเป็นคนพาลูกหมูมา
คุณวา
ว้า นี่มันอะไรกันเนี่ยฉันงงไปหมดแล้ว
นะคะคุณวาเนื้อทองขอความกรุณาให้คุณวามาเป็นหุ้นส่วนบริษัทเนื้อทองเถอะนะคะเนื้อทองไม่มีที่พึ่งแล้วจริงๆค่ะนอกจากคุณวา
แล้วถ้าวาจะบอกว่า วายังไม่สะดวกเหรอคะคุณเนื้อทอง
โธ่ คุณวาคะคุณวาเป็นนักธุรกิจชื่อดัง มีเงินเป็นกอบเป็นกำคุณวาจะไม่สะดวกจริงๆหรอคะ เนื้อทองต้องการความช่วยเหลือจากคุณวาจริงๆนะคะ เอกสารเนื้อทองก็เตรียมให้ทุกอย่างแล้ว เหลือแค่คุณวายื่นมือมาช่วยตอบรับเนื้อทอง มันก็จะเป็นพระคุณกับเนื้อทองมากแล้วล่ะค่ะ นะคะเนื้อทองต้องการเงินมาหมุนจริงๆค่ะ จะให้เนื้อทองกราบก็ได้นะคะเนื้อทองขอร้อง
ไม่ต้องค่ะไม่ต้อง ไม่ต้องทำถึงขั้นนั้นหรอกค่ะคุณเนื้อทอง
ก็เนื้อทองไม่มีทางเลือกแล้วจริงๆนี่คะ
ก็ได้ค่ะ ฉันตกลงร่วมเป็นหุ้นส่วนกับคุณก็ได้
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะคุณวาเนื้อทองจะไม่ลืมบุญคุณคุณวาเลยนะคะ
ค่ะ
ไว้เดี๋ยวเรานะทำสัญญากันนะคะคุณวาเนื้อทองจัดเตรียมให้ทุกอย่างเลยค่ะคุณวาแค่เซ็นอย่างเดียว
ค่ะได้ค่ะ
ลูกหมู อ้าว อยู่นี่นี่เอง
มีอะไรคะคุณ
ไม่มีอะไรหรอกผมแค่คิดถึง โห ทำไมวันนี้เตรียมอาหารเต็มโต๊ะเลยล่ะ เรามีกันแค่สองคนจะกินกันหมดแล้วเนี่ย
วันนี้วาจะไปกินข้าวบ้านเราค่ะปีเตอร์ ลูกหมูชวนวามา ปีเตอร์คงไม่ว่าอะไรเนาะ
ผมจะไปว่าอะไรคุณล่ะครับเพื่อนคุณมาผมก็ต้องต้อนรับสิ
ขอบคุณคุณนะคะ ที่ตามใจลูกหมูทุกอย่างเลย
ถ้าไม่ให้ผมตามใจภรรยาผมแล้วจะให้ผมตามใจใครล่ะครับ
ขอบคุณนะคะ ลูกหมูรักคุณที่สุดในโลกเลยค่ะ
ผมก็รักคุณเหมือนกันครับลูกหมู
แหมแหมแหม หวานกันจังเลยนะ ฉันเข้ามาขัดจังหวะอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ทะลึ่งว่า แล้วแกเสร็จธุระแล้วเหรอ ไวกว่าที่คิดนะเนี่ย
เสร็จตั้งแต่บ่ายแล้ว นี่ฉันซื้อของกินมาแจมด้วยนะ ไก่ย่างเจ้าโปรดของพวกเราตอนสมัยเรียนไง
โหยรู้ใจฉันจริงๆเลยนะว่า
มาว่าเดี๋ยวฉันจะไปจัดใส่จานให้ เธออยู่กับลูกหมูไปนี่แหละแป๊บเดียว
อืมขอบใจมาก แกนี่โชคดีจังเลยนะลูกหมู ได้สามีดี เป็นลาภอันประเสริฐ
พอเลย เลิกอวย เดี๋ยวฉันตักข้าวให้
ขอบใจจ้ะ เอาเยอะๆเลยนะ ช่วงนี้ฉันเครียด
จ้า พอไหม
พอพอ
โอเค อ่ะ
ขอบใจจ้ะ หูย กับข้าวน่ากินทั้งนั้นเลยอะ
ไก่ย่างร้อนๆมาแล้วครับสาว
ขอบคุณค่ะคุณ นั่งเลยค่ะ เดี๋ยวฉันตักข้าวให้
ๆครับ
นี่ค่ะคุณ พอไหมคะ
พอแล้วครับเดี๋ยวถ้าไม่อิ่มเดี๋ยวเติมเพิ่ม
เอาเลยวะไม่ต้องเกรงใจนะ นี่ค่ะ ของโปรดคุณที่คุณชอบ
ขอบคุณครับ หืม อร่อยไม่เปลี่ยนเลยนะครับ
อร่อยก็กินเยอะๆนะคะ นี่ค่ะ กินผักด้วย
ขอบคุณครับ
อร่อยขนาดนี้ ฉันขอมากินทุกวันได้ไหมอ่ะ
ได้เสมอ จะมาตอนไหนก็มาได้เลย เอานี่ ชิมอันนี้หรือยัง
ถ้าคุณวาอ่านรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว ก็เซ็นข้างล่างได้เลยนะคะ
ค่ะ คุณเนื้อทอง
ยินดีที่ได้ร่วมงานอย่างเป็นทางการนะคะคุณวา
ค่ะ
เออคุณวาคะ
คะ
ขอโทษนะคะ มันอาจจะดูไม่เหมาะสมเท่าไหร่ แต่ไหนๆเราก็ทำธุรกิจร่วมกันแล้ว คือว่า อีกไม่กี่วันน้าทองจะแต่งงานนะคะ นี่เป็นการ์ดแต่งงานของน้าทองค่ะ ยังไงน้าทองขอเชิญคุณวามาร่วมเป็นแขกในงานด้วยนะคะ
ค่ะคุณเนื้อทอง ฉันดีใจด้วยนะคะ ไว้ถ้าฉันไม่ได้ติดธุระอะไร ฉันจะไปร่วมงานค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณวา
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
เอ๊ะ ทำไมไม่รับสายเลยนะ เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ลูกหมู ลูกหมู อยู่บ้านหรือเปล่าเนี่ย ทำไมบ้านเงียบๆจัง ลูกหมู
เอ้า วา
เป็นอะไรเนี่ย เรียกตั้งนาน ทำไมไม่ได้ยิน
โทษที พอดีฉันโทรศัพท์อยู่น่ะ ก็เลยไม่ได้ยิน
เป็นอะไรลูกหมู ทำไมหน้าตาแกดูไม่สดชื่นเลย แล้วนี่แกอยู่บ้านคนเดียวเหรอ ปีเตอร์ไปไหนล่ะ ไม่อยู่บ้านหรือไง
เขาไม่อยู่หรอก
เอ้า วันนี้ไม่ใช่วันหยุดเหรอ ปกติฉันเห็นหยุดนี่
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาไม่ได้บอกอะไรฉันเลย
มีอะไรหรือเปล่าลูกหมู เธอสองคน ยังรักกันอยู่เหมือนเดิมใช่ไหม
ฉันยังเหมือนเดิมว่า แต่ปีเตอร์ ไม่แน่ ช่วงนี้ปีเตอร์เปลี่ยนไปมาก กลับบ้านดึกทุกวัน ข้าวก็ไม่กินพร้อมกัน ไม่มีเวลาให้ โทรไปกี่ครั้งกี่ครั้งก็ติดสาย หรือว่า ฉันไม่สำคัญกับเขาแล้วนะวา
แกคิดมากไปแล้วลูกหมู เอาน่าปีเตอร์เขาคงงานยุ่ง ปีเตอร์รักแกจะตาย อย่าคิดมากเลย แกเป็นภรรยาที่ดี ยังไงปีเตอร์เขาก็ให้ความสำคัญกับแกอยู่แล้ว มามาเลิกจ๋อย แล้วมาทำตัวให้สดใสดีกว่านะ ดูสิเนี่ย คิดมากจนหน้าโทรมหมดแล้ว
อืม ก็จริงของเธอ ฉันจะพยายามไม่คิดมากแล้วกันนะ
เออลูกหมู พอดีเลย นี่ ฉันถูกเชิญไปงานแต่งจากคนที่กำลังจะร่วมธุรกิจกัน แกไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ ไปคนเดียวมันเหงา
ไม่เอาอ่ะ แกไปเลย
นะนะ ไปเป็นเพื่อนหน่อย ไปเปิดหูเปิดตาบ้าง จะได้ไม่ต้องมานั่งคิดมากอยู่แบบนี้ ไว้เสร็จงานแต่งเราก็ไปเที่ยวกันต่อจอยๆไปนะแก ไปเป็นเพื่อนฉันนะ
อ่ะ ไปก็ไป
โอเคเลย
เนื้อทองหุ้นส่วนของคุณก็ว่างั้นเหรอ
ใช่ค่ะ คุณวาคะแล้วนี่ลูกหมูเป็นเพื่อนกับคุณวาเหรอคะ
ใช่ และลูกหมูก็เป็นเพื่อนที่ฉันรักมากด้วย ถ้าใครมาทำให้เพื่อนฉันเจ็บ มันต้องเจ็บยิ่งกว่า
เล่นละครตบตาเก่ง ทำก็ได้ลงคอนะปีเตอร์
ลูกหมูผมขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจ คือ ผม
พอเถอะเลิกแข คุณคะ ฉันไม่คิดเลยนะคะ ว่าเจ้าบ่าวของคุณจะเป็นคนเดียวกับสามีเพื่อนฉัน ถ้ารู้แบบนี้ตั้งแต่แรก ฉันคงไม่เซ็นร่วมธุรกิจกับคนผิดศีลอย่างคุณหรอก
คุณวาใจเย็นก่อนนะคะ เรื่องนี้แล้วทองไม่ผิดนะคะ คนที่ผิดคือยายลูกหมูต่างหาก ยายลูกหมูมาทำตัวน่าเบื่อเอง คุณปีเตอร์ก็เลยมาเลือกน้าทองค่ะ
ใช่ลูกหมูถ้าคุณขยันบริหารเสน่ห์กับสามีหน่อยผมคงไม่ต้องนอกใจคุณแบบนี้หรอก
ทุเรศ กล้าพูดออกมาได้ยังไงไม่อายคน คนนอกใจก็คือนอกใจ อย่ามาโทษว่าเป็นความผิดของคนอื่น เพราะจริงๆแล้ว มันเป็นความไม่รู้จักพอ ของคุณกับชู้คุณต่างหาก
คุณเนื้อทอง ฉันขอยกเลิกการเป็นหุ้นส่วนกับคุณทั้งหมด แล้วต่อจากนี้ บริษัทคุณกับบริษัทฉันจะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก แม้แต่อย่างเดียว
คุณวา ไม่ได้นะคะคุณวา ถ้าทำแบบนั้นน้าทองเดือดร้อนแน่เลยค่ะ
เนื้อทองจะเดือดร้อนอะไรเห็นไหมเนี่ยสอบเต็มเลย
ฉันเช่ามา ฉันก็รอเงินจากคุณวานี่แหละ คุณวาอย่าทำแบบนั้นเลยนะคะ
ปีเตอร์ คุณกล้าทำเรื่องเลวร้ายขนาดนี้ คุณก็ต้องกล้ารับผลของมัน ฉันจะฟ้องหย่าคุณ และเรียกค่าเสียหาย10 ล้าน
10 ล้าน เนื้อทองเราแย่แล้วคุณ
เตรียมเงินไว้ด้วยล่ะ ฉันจะช่วยเพื่อนฉันสู้คดีจนถึงที่สุด
ไปกันเถอะวา อยู่ตรงนี้แล้วมันจะกลิ่นคนเลว
ป่ะฉันบอกแล้วลูกหมูว่าสามีที่ดีคือสามีใหม่ ไปเถอะ
ลูกหมูลูกหมูลูกหมู เนื้อทองเป็นเพราะคุณนั่นแหละทำไมไม่แจกให้ดีๆไปแจกการมั่วซั่วกันได้ยังไงอะ
พ่อคุณนั่นแหละทำไมไม่บอกฉันว่าคุณวายเป็นเพื่อนกับยายลูกหมู
นี่ทั้งหมดก็เป็นเพราะความซื่อบื้อของเธอนั่นแหละ
เอ้าไอ้ปีเตอร์
โถ่เอ้ยแล้วฉันจะเอาปัญญาที่ไหนไปจ่ายค่าฟ้องร้องล่ะเนี่ย เฮ้ยไม่น่าเจ้าชู้เลย หมู
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอกจะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอกเพราะเธอน่ารักขนาดนั้นเหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยาก